สวัสดีค่ะ วิถีกะเทยแก่ Bucket ค่ะ ไม่ต้องงงว่าทำไมถึงยังใส่ชุดเดิมนะคะ เดี๋ยวดิฉันเล่า story ก่อน เหนื่อยนะคะ คือก่อนหน้าที่จะอัดคลิปเนี้ยมันเป็นก็อัดคลิป Bucket ของ Fast and Furious ไปนะคะ ทีนี้ ตอนที่ระหว่างซื้อ Fast and Furious อ่ะ ก็เราก็เหลือบไปเห็นว่าเขายังโปรโมทชุดโคนันอยู่ ซึ่งตอนแรกอะเรามาถามเขาแล้วเขาก็บอกว่ามันหมด แล้วก็บอกว่าอ้าวยังมีโคนันอยู่เหรอคะ แล้วก็ทักไปเฉยซึ่งเราอะรู้คำตอบในใจแล้วว่ามันหมด แล้วก็ไม่ได้หวังคาดหวังอะไร เขาพนักงานสวนมาว่า อ๋อมีครับเพิ่งรับมาเมื่อกี้นี้ เราก็เอ้าเราก็อุ๊ยเอาเลยสิอะไรเงี้ยแล้วก็ใจใจกะว่าต้องได้2ชุดแน่ๆสักพักหนึ่งเขาพอเรากำลังจะคิดชุดที่2กำลังจะคิดชุดโคนัน เขาก็บอกว่าเขาก็เหมือนพนักงานเขาก็เอะใจ เพราะว่าถ้าเป็นชุดเดิมอะแก้วมันจะมาเป็นแก้วเปล่าๆเลยไม่ได้ใส่กล่องเดี๋ยวเอาให้ดูนะว่ามันเป็นยังไง นะคะเขาก็เลยบอกว่าเขาก็เลยโทรถามเหมือนโทรถามอะไรเงี้ยว่าแบบอ๋อเหมือนแบบให้รอแป๊บนึงอะไรเงี้ยอย่าเพิ่งวางขายอะไรอย่างงี้ให้เดี๋ยวให้รอให้การตลาดยืนยันก่อนอะไรเงี้ยเขาก็เลยบอกว่างั้นเดี๋ยวผมขอเบอร์โทรพี่ได้ไหมอะไรเงี้ยเดี๋ยวครับเดี๋ยวถ้ามันขายได้แล้วเดี๋ยวผมโทรกลับอะไรเงี้ยเขาจะโทรตามมาเอาของ ก็ไม่ว่าอะไรอัดคลิปเสร็จแล้วก็ลงไปเสร็จปั๊บ ก็นั่งกินข้าวอยู่ก็เขาก็โทรบอกว่าอ๋อพี่ครับมันชุดโคนันขายได้แล้วนะครับพี่ครับ แล้วก็ค่ะเดี๋ยวกลับไปเอา ก็เนี่ยต้องกลับมาเอานะคะ อ่ะไปดูกันว่ามันมีอะไรนะคะ ตอนนี้มันก็เลยกลายเป็นภาระของดิฉันมากนะคะ กับชุดโคนันนะคะ1ชุดนะคะ300 บาทเท่านั้นเองนะคะ ถูกมาก นะคะ ได้ป๊อปคอร์น2ถังนะคะ น้ำ2แก้วนะคะ พร้อมกับ ตัวแก้วของโคนันอ่ะอย่างที่บอกไปว่าถ้ามารุ่นแรกอ่ะมันยังไม่ได้ใส่กล่องนะคะ อันนี้เขาใส่กล่องมาให้ด้วย นะคะ นางใส่กล่องมาให้ นะคะ เดี๋ยวแกะให้ดูเลย นี่ เรียวมากนะคะ ยังอยู่ในถุง เดิมแบบ เบ็ดเสร็จ นะคะ ก็แบบมันสวยดีอะไรเงี้ย ก็ไหนๆก็เป็นโคนันแล้วก็เอาให้ครบนะคะ มันน่ารักดีก็เลยแบบ เอาซะหน่อยนะคะ ซึ่ง ก็กลายเป็นข้อดีไปนะคะ มันก็ยัง มีอันนู้นไอ้นี่บอกเหมือนเดิมนะคะ ก็อย่างที่เห็นนะคะว่ามันมาพร้อมกับกล่องด้วยเราก็จะโอเคมาก นะคะ มีหลอดมาพร้อมนะ นะคะ ก็ขอบคุณทาง Major ด้วยนะคะ ขอบคุณมากจริงๆนะคะ ขอบคุณน้องๆพนักงานน้องๆ staff ทุกท่านนะคะ ที่ไอคอนซีไอคอนิกนะคะ ที่ ไอคอนสยามนะคะ ที่แบบ คงเห็นว่าแบบ อีนี่ท่าทางจะอยากได้มากอะไรเงี้ยนะคะ ก็แบบ ถามไม่ทำอะไรเลยทุกอย่างขอบคุณมากจริงนะคะ ก็ได้อย่างที่แบบตั้งใจแล้วว่าแบบอยากได้อันนี้เนี่ยเป็นโคนันอะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยแบบ ไหนๆก็ซื้อแล้วก็ซื้อไปขอบคุณมากจริงนะคะ อุตส่าห์โทรตาม นะคะ ขอบคุณมากๆเลย นะคะเอาละค่ะ ทำได้2 EP เลยเห็นไหม นะคะ ในวันเดียวนะคะ ก็ ไม่มีอะไรละค่ะ ขอบคุณมากจริงที่ดูกันแล้วก็ขอบคุณทาง Major มากจริง นะคะ เอาละวันนี้ไปก่อนละค่ะ ไว้เดี๋ยวเจอกันใหม่ใน EP หน้านะคะ วันนี้บ๊ายบายนะคะ